จะเป็นงานที่พี่บีสั่งผลิตเองนะครับแบรนด์ AB Carbon นะครับเป็นทรง M นะครับลายผ้า เอฟ วัน นะครับตารางขนาด หก มิลผ้าไม่ดึงมากนะครับหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับกดได้ทุกมุมไม่ต้องกลัวแตกนะฮะจะมีโช้ค Profender นะครับกระบอกขาวแดงคู่หลังนะครับพร้อมกับกล่องโหลดตันนะครับ บี บี นะครับซึ่งเป็นกล่องปรับองศาเพลานะครับ สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถของน้องหวานนะครับลูกค้าจากสมุทรสาครนะครับมารีวิวให้ชมนะครับกับรุ่นตัวสี่ประตู cab โฟร์ เอส ดี เอ ตัวใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยโปรดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับสีขาวนะฮะพร้อมกับฝาโปรงคาร์บอนนะครับทรง M ลาย เอฟ วัน ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นทรง M ลาย เอฟ วัน นะฮะนี่เลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กยางนะครับแล้วก็โช้คคู่หน้าคู่หลังพร้อมกับแก้เพลาให้ด้วยไปเชิญชมเลยครับว่าช่วงล่างสเต็ปไหนครับ ครับสำหรับช่วงล่างนะครับก็จะมีโช้ค Profender นะครับกระบอกขาวแดงคู่หลังนะครับพร้อมกับกล่องโหลดตันนะครับ บี บี นะครับซึ่งเป็นกล่องปรับองศาเพลานะครับ เพลาจะตรงเป๊ะเลยนะครับเพลาจะไม่ย้อยนะครับนี่ครับเป็นกล่องตันซึ่งจะช่วยลดแรงบิดของนะครับช่วงล่างนะฮะเนี่ยครับทำให้กล่องเนี่ยไม่ยุบตัวนะฮะเวลาที่ลูกค้าจอดบนพื้นถนนที่ลาดชันหรือว่า เอียงเสมอเสมอกันเนี่ยครับกล่องตัวนี้เนี่ยช่วยได้ นะครับกล่องไม่มียุบตัวนะครับ ครับส่วนตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็น เอ็น ห้า เอส อาร์ นะครับงานพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับเป็นล้อเทคโนโลยีผลิตแบบ Full Forming ซึ่งเป็นล้อเบานะครับเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับ ควบกับยางซูแม็กนะครับลายไฟนะครับเบอร์ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะครับ ครับสำหรับล้อหน้านะครับก็เป็น เอ็น ห้า เอส อาร์ นะครับเป็นล้อเบาเนาะตัวนี้จะเป็นออฟนะครับเก้านิ้วครึ่งนะครับหน้าสัมผัสถนนแล้วก็ออฟตัวแผ่นล้อนะครับยี่สิบห้านะครับออฟนี้แล้วก็ยางซูแม็กนะครับลายไฟเบอร์ สองสี่ห้าทับสี่ห้า โหลดลงสองนิ้วนะครับหลังนี้โหลดลงสี่นิ้วนะครับกำลังสวยเลยนะครับก็ขับสบายนะครับไม่ต้อง เวลาเจอลูกหน้านี่ไม่ต้องเก่งนะฮะถ้าโหลดหลังห้านิ้วเนี่ยมันจะเกร็งๆหน่อยเนาะนะครับในส่วนของการแก้ช่วงล่างนะครับเราก็มีการแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับสูตรเซ็ตช่วงล่างนะครับเพิ่มความหนุบนุ่มนะครับของตัวรถนะครับตามสูตรพี่บีเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ลูกค้าฝากในเรื่องของฝากระโปรงด้วยนะครับฝากระโปรงของพี่บีเนี่ยจะเป็นงานที่พี่บีสั่งผลิตเองนะครับแบรนด์ AB Carbon นะครับเป็นทรง M นะครับลายผ้า เอฟ วัน นะครับตารางขนาดหกมิลเนี่ยครับผ้าไม่ดึงมากนะครับหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับกดได้ทุกมุมไม่ต้องกลัวแตกนะฮะแล้วก็โครงสร้างนะครับ มั่นใจได้เลยว่าไม่ยวบแน่นอนเนี่ยครับกดได้ครับแข็งแรงครับแล้วก็อวบอิ่มนะครับเต็มบานเลยเนาะใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทาง inbox หรือว่าโทรมาสอบถามได้เนาะนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ